สวัสดีค่ะพี่ตู่นะคะ วันนี้นะก็ จะมาพูดถึงงานประกันที่ตู่เพิ่งแจ้งงานไปเนาะเป็นประกันชั้นสองนะคะสองบวกสองบวกนี่มีความคุ้มครองอะไรบ้างนะคะสองบวกก็จะมี เอ่อมีให้เลือกหลายอย่างเนาะอย่างที่ลูกค้าเลือกวันนี้ก็จะเป็นความคุ้มครองทุนประกัน หนึ่งแสน บาทเนาะสองบวก ซึ่งพี่ตู่ก็ทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าเลือกหลายบริษัทมากเลยเนาะทั้ง ในส่วนของ ศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะทั้ง Alligator แล้วก็ของแฟร์ดีนะคะซึ่งสามโบรกนี้ก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันเนาะในส่วนของรายละเอียดของลูกค้า ส่วนเคสของวันนี้คือลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเนาะในในในเรื่องของการเซ็นเอกสารเนาะก็ลูกค้าส่งมาแค่บัตรประชาชนแล้วก็ หน้า หน้าหน้าเล่มเนาะหน้าหน้าสมุดอะ ตู่ก็เลยเลือกอของแฟร์ดีให้เนาะแฟร์ดีนะคะก็คีย์งานเองนะคะตู่ฟิกคีย์งานเองเนาะ คีย์งานเรียบร้อยแล้วก็ลูกค้าก็ชำระชำระเงินนะแล้วก็ออกใบใบกำใบกำกับใบเสร็จชั่วคราวให้กับลูกค้าเนาะความคุ้มครองของสองบวกทุนหนึ่งแสน ก็จะมี คุ้มครองข้อหนึ่งนะคะก็คุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะคะแล้วก็ ข้อสอง รถของเรานะคะทุน หนึ่งแสน บาทนะคะส่วน ส่วนทรัพย์สินแล้วก็ ร่างกายของบุคคลภายนอกเนี่ย ก็ คุ้มครองอยู่เนาะแล้วก็ในส่วนของข้อสามรยศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์สามก็คุ้มครองในส่วนของอุบัติเหตุส่วนบุคคลเนาะแต่ลูกค้าถามมาว่าในกรณีที่ประกันชั้นสองบวกเนี่ยคุ้มครองอะไรบ้างนะก็จะคุ้มครองกรณีรถชนรถหมายถึงว่า ซ่อมรถเรานะ ถ้าจะมีเหตุที่จะต้องซ่อมรถเราอ่ะก็คือแบบ มีรถของเรามีคู่กรณีเนาะ ก็คือ มีคู่กรณีที่เป็นรถด้วยกันนะคะก็ รถก็ซ่อมของเราด้วยนะคะแล้วก็ซ่อมของลูกค้าด้วยในวงเงินทุนประกันไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แล้วมีเหตุที่แบบ รถเราไปชนแบบ ขับรถแล้วก็ ไปชน รั้วบ้านของอ่า ของมีมีคู่กรณีเป็นเป็นแบบรั้วบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยได้ไหม ถ้ากรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดเนี่ยก็คือคุ้มครองนะคะก็คือซ่อมให้รั้วบ้านของคู่กรณีเนาะแต่รถเราอะเราซ่อมเอง นะคะในกรณีที่เราไม่มีคู่กรณีก็คือถ้าเกิดว่าเกิดเหตุอะถ้าเกิดเหตุมีทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะคะหรือว่า รถของบุคคลภายนอกเนี่ยพัง เนี่ย เราก็ซ่อมให้นะคะทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะคะรวมถึง กรณีเสียชีวิตด้วยนะประกันชั้นสองก็จ่ายเหมือนกันนะคะเดี๋ยวลูกค้าหลายคนเข้าใจว่าเออต้องมีกรณีรถ ชน รถเท่านั้นถึงจะซ่อมได้นะคะมันจะมีเดี๋ยวถ้ามีเอกสารไปถึงที่บ้านอ่ะมันจะมีข้อความ เงื่อนไขและความคุ้มครองตัวหนังสือมันจะเล็กๆหน่อยนะ ก็รบกวนลูกค้านะคะ ทำความเข้าใจด้วยเนาะในส่วนของเงื่อนไขความคุ้มครองของกรมธรรม์นะคะ อย่างที่ตู่ทำเอกสารวันนี้ก็เดี๋ยวจะมีกรมธรรม์จะส่งให้ที่บ้านประกันชั้นสองบวกไม่ต้องถ่ายรูปรถนะคะ ยืนยันต่อเนื่องตามความคุ้มครองที่ลูกค้าแจ้งไว้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ค่ะจะมาแจ้งเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะถ้าเกิดว่าใคร สนใจทำประกันต้องการทำใบเสนอราคานะคะอยากจะให้เช็คเบี้ยให้เนาะก็โทรหาตู่นะคะศูนย์ แปด หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เก้า สองหรือว่า ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้เลยเบอร์นี้เลยนะคะเมมเบอร์ก็จะขึ้นเบอร์ตู่เลยเนาะแล้วก็ส่วนของลูกค้าต่ออายุเดี๋ยวตู่จะขออนุญาตส่งใบเสนอราคาให้เนาะแล้วก็โทรแจ้งนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ มี โดนหลอกกันเยอะนะคะก็ในส่วนของลูกค้าตู่เนาะทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจาก ที่ทำ ศรีกรุงโบรกเกอร์อาริเกเตอร์หรือว่าแฟร์ดีเนี่ยหรือว่าส่ง ส่งตัวแทนนะคะ ตู่จะเป็นคนทำใบเสนอราคาแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเองนะคะแล้วก็จะโทรติดต่อลูกค้าเองนะคะจะไม่มีเจ้าหน้าที่ call center โทรหาลูกค้านะคะก็จะเป็นตู่นี่แหละที่โทรหานะคะ สำหรับวันนี้ พักผ่อนนะคะ วันนี้ลูกสาวไม่สบายด้วย เพิ่งมีเวลานะคะโอเค บ๊ายบาย